สวัสดีค่ะ พบกับรายการเม้าท์ข่าวดังนะคะ อยู่กับเราสองคนเช่นเคยค่ะ มีเรื่องราวแซ่บๆของเหล่าดารานะคะ มาเมาท์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ ไม่รอช้าค่ะไปเริ่มกันที่คุณพ่อเวียร์ศุกลวัฒน์นะคะ ที่ happy มากๆค่ะ กับการเลี้ยงลูกสาวนะคะ ด้านคุณพ่อเนี่ยบอกว่าถึงจะเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยแต่มีความสุขมากๆค่ะ ล่าสุดก็ออกมาอัปเดตนะคะ ชีวิตคุณพ่อในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมา ว่ามีความแปลกใหม่หรือว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เอาเป็นว่าเราไปฟังจากปากคุณพ่อเวียร์กันเลยดีกว่าค่ะ
ก็เปลี่ยนนะครับ ก็นั่นแหละ เหมือนเราก็ได้ เรียนรู้ไปพร้อมๆกับลูกอะไรเงี้ย หลายๆอย่างที่เรา มันเป็นสิ่งใหม่มากๆในชีวิตของผมนะฮะเพราะว่าเราไม่เคยมีลูกอะไรเงี้ย แต่พอเรามีมันก็คือสิ่งพิเศษเนาะ อาจจะเหนื่อยมากๆในช่วงแรกอะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็เป็นการเหนื่อยที่มีความสุข มันเหมือนกับที่ ทุกคนที่เคยมีลูกบอกเลยว่า เออมันจะมีความสุขนะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านไปเร็ว เราต้องมีเวลาให้เขาเยอะๆอะไรเงี้ยซึ่งผมก็พยายามที่จะมีเวลาให้เขาเพราะว่าผมก็เหมือนอย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังว่าก็จะแบบ พักงานละครอะไรเงี้ย พักงานที่เป็นแบบการถ่ายทำยาวๆไปก่อนช่วงประมาณสัก 5-6 เดือนอะไรเงี้ยแล้วพอทุกอย่างเริ่มลงตัวแล้วอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบเริ่มกลับมารับงานจุ๊บๆจิ๊บๆครับ
พี่เวียร์อันนี้เราไม่ได้มีพี่เลี้ยงเนาะ
ไม่มีครับ
เออทำไมถึงตัดสินใจไม่เลี้ยงกันเองสองคน
ก็คุยกันนะว่าแบบเรามาลองกันก่อนไหมว่าเราไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ค่อยมาคุยกัน step ต่อไปแต่ณตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าโอเคอยู่ โอเคอยู่ ถ้าในวันที่ติดภารกิจกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอาม่าก็คือคุณแม่ของวิกกี้ก็จะมาช่วย บ้างแต่ว่าก็น้อยครับน้อย
จริงๆหลายคนการเป็นคุณพ่อกลัวการล้างก้นให้ลูกสำหรับเรามีปัญหาตรงนี้
ไม่ฮะผม หน้าที่ผมเลย คือสลับกัน ผมว่านี่แหละมันคือสิ่งที่ ผมว่ามัน ผมไม่ได้รู้สึกเลยนะว่าเป็นเรื่องที่ยากเพราะจริงๆผมโทษนะผมเลี้ยงน้องหมาตั้ง5ตัวผมก็เก็บอึเก็บฉี่เขามาตั้งแต่เขาเด็กๆจนเขาโตใช่ไหมฮะ ลูกเรายิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนี่ลูกในสายเลือดอ่ะ กินยังได้เลยครับ
อืม
กินเลยเหรอ
กิน กิน
รัก
ไม่มีแบบ
กิน
ฮ่าอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
ช็อต
ไม่ช็อต
เอาใหม่เอาใหม่
ภาพขึ้นมาเลยนะ
คือเราไม่หรอกคือ ไม่สิคือ มันไม่ได้น่ารังเกียจเลย
เออ
แหมเราก็เห็นเราก็ยังเช็ดก้นเราทำไมก้นลูกมันสบายสบายอยู่แล้ว
พ่อเวียร์ก็บอกว่ารู้สึก happy มากค่ะรู้สึกจริงๆรู้สึกพิเศษรู้สึกว้าวตั้งแต่ลูกสาวเนี่ยคลอดออกมาแล้วนะคะแล้วก็ไม่มีพี่เลี้ยงเลยช่วยกันเลี้ยงกัน2คนกับคุณแม่นั่นเองนะคะแล้วก็ happy มากๆบอกว่า ล้างก้นลูกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้โห สบายมากไม่มีความรังเกียจเลยเพราะว่าแบบยินดีที่จะทำให้ลูกสาวมานะคะก็เป็นคุณพ่อที่
สุดมาก อืม
happy มากจริงๆค่ะอ่ะไปที่ประเด็นต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ มาปิดท้ายกันที่สาวมิวนิษฐานะคะที่ออกมาชี้แจงประเด็นดราม่าเมาส์ผ่านรายการใน YouTube ของช่องสาวใหม่นั่นเองค่ะถึงเรื่องประเด็นโดนดาราแย่งซีนจนหลายคนเนี่ยแห่ขุดคลิปโยงถึงสาวเบลล่านั่นเองค่ะได้รับความเสียหายล่าสุดจะออกมาชี้แจงอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังจากปากสาวมิวกันเลยดีกว่าค่ะ
พูดเลยแล้วกันจากเรื่องที่เกิดขึ้นอะเนาะ ตัวมิวเองมิวก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเสียใจมากๆค่ะเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่เราก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะไปถึงขนาดนั้นได้อะนะคะแล้วก็ อยากจะขอโทษด้วยค่ะขอโทษการกระทำของตัวเองที่เราอาจจะคิดน้อยไปหน่อยในการที่จะตอบคำถามแบบนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไป ดิสเครดิต หรือจะนินทาใครก็คือเป็นการแค่แบบเหมือนเราจับฉลาก คำถามนั้นได้แล้วก็ตอบไปอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมๆๆแต่หลายคนมันก็เหมือนมีการพุ่งเป้าค่อนข้างที่จะเยอะเนาะมันมีคลิปเก่าๆที่เราไปร่วมงานกับแบบ
ค่ะ
คนนี้มาด้วยอะไรแบบเนี้ยเออเราได้เห็น
ใช่อันนั้นก็เกิดจากการตอบคำถามเรานี่แหละค่ะก็ต้องขอโทษจริงๆกับการตอบคำถามเรามันเลยไปโยงถึง บุคคลอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ณตรงนั้นด้วยทำให้เขาแบบได้รับผลกระทบความเสียหายอะไรแบบนี้ค่ะ
วันแรกที่เกิดดราม่าได้คุยกันยังไงบ้างครับ
ก็มีการคุยนิดหนึ่งค่ะมีการคุยบ้างคือทุกคนก็กังวลทุกคนก็กังวลแล้วก็ ค่อนข้างจะไม่สบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า
อืม
มันเป็นการแบบจับฉลากขึ้นมาแล้วก็ตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โดยที่พวกเราไม่ได้มีแบบ เจตนาที่จะไป นินทาหรือว่าจะว่าร้ายใครอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าแบบเหมือนเล่ากับสิ่งที่แบบเราเป็นประสบการณ์ที่เราเคยเจอมาแค่นั้นเองค่ะ
อืม จริงอย่างพอเรื่องมันแบบมันต่อไปเรื่อยๆเนาะหลายคนแบบเอาหาอันนู้นมาโยงอันนี้มาโยงอะไรอย่างเงี้ยเราตัวเราเองเรารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ มิวเองก็ไม่สบายใจเหมือนกันอย่างที่บอกว่า คือเราไม่ได้คิดตั้งแต่แรกว่า แค่คำตอบของเรามันจะไป เกิดเกี่ยวโยงอะไรกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะตรงนี้เราก็ต้องบอกเลยว่าแบบเราไม่ได้แบบ จะแบบชิลสบายเราก็รู้สึกไม่สบายใจเราก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
อ่ะอย่างที่สาวมิวค่ะออกมาชี้แจงว่าขอโทษจริงๆแล้วก็ขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้ด้วยใช่ค่ะ
ผลกระทบ อืม และต่อไปก็คือจะระมัดระวังในการพูดมากขึ้น
ถูกต้องก็คือให้บทเรียนกับสาวมิวมากแล้วก็สาวมิวบอกอีกว่าคือไม่ได้ตั้งใจจะดิสเครดิตใครเลยนะคะยืนยันว่าไม่มีเจตนาจริงๆค่ะแล้วก็ยืนยันว่าร่วมงานได้กับทุกคนไม่มีปัญหากับใครเลยนั่นเองนะคะอ่ะก็ถือว่าเป็นบทเรียนของสาวมิวไปนะคะอ่ะหมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนคะโฟกัส
อืม ค่ะ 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 ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะเวลาเดิม5 โมงเย็นค่ะ
ค่ะทางช่องเพจมาดามเมาและช่องทาง YouTube Madame Channel นะคะวันนี้เราสองคนค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ